เฟรนคราฟ Official
ไอ้คิมมึงก็แม่งเกินไปว่ะแม่งไอ้เหี้ยมึงก็ทำเกินไปแล้วไอ้สัตว์
อะไรวะ ไอ้เฮียเล่นเล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้
ที่มึงทะเลาะไงมึงทำไปไม่รู้มึงมึนเนี่ยมึงมึนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฮะกูถามจริงกับมึงมึนเนี่ย
เออก็กูมึนเล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ย
แม่งไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเวลามึงมึนอ่ะแบบไอ้เหี้ยแบบพูดหลายทีแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูดิบอสแบบ
อะไรวะฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไอ้คิมน่ะที่มันชอบมึนอ่ะเหี้ย
อะไรอ่ะ
แบบมันชอบมึนใส่กูแบบกูเรียกแบบรีบๆอยู่อ่ะหงุดหงิดที่ผายเลยอ่ะเหี้ย
โอ้
เฮ้ยใจเย็นดิวะ
โอ้ใครจะไปรู้เฮีย
โอ้โหโอ้ยไอ้เหี้ยมึงโอ้โหแม่งเอ้ย กูไม่อยากคุยกับมึงแล้วว่ะไอ้คิมแม่ง
ใจเย็นใจเย็นวู
เอ้ยมึงใจเย็นดีเอ้ย
ไม่ไหวแล้วนะแบบกูจะอัดคลิปกับมึงดีๆมันก็ไม่ได้สักวันอ่ะจบปะ
ใจเย็น
แม่งต้อง
โอ้มันก็
ใจเย็น
มาทะเลาะอะไรโอ้ยน่าเบื่อว่ะ
เกินไป โอ้
เพื่อคลิปเนี้ยเป็นอาจจะไม่ได้อัดอ่ะอาจจะเป็นคลิปแบบไม่ได้อัดอีกต่อไปอ่ะกูอาจจะหายไปจากชีวิตมึงไปอะไรเงี้ย
เฮ้ยเบาเบา ใจเย็น
มึงก็เห็นมันแต่มันมึนเวลามันชอบมึนอ่ะมึงก็รู้ไอ้บอสมันชอบมึน
โอ้มึงก็เกินไป
ก็รู้แต่ก็ใจเย็นๆดิ
อ่ะ ไอ้เหี้ย
เออค่อยๆคุยกับกูหน่อยไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยไม่ไหวจริงว่ะเอางี้ดีกว่าวะ
เออพี่คิมก็จะไปมึนมากเลยนะ
มึงตั้งสติมึงตั้งสติเวลามึงคุยกับมึงต้องตั้งสตินะไม่งั้นกูหัวร้อนแน่ไอ้เหี้ย
โอ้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 โอเคครับโอเค
มึงแม่งแบบโอ้ยโอ้ยเอางี้ดีกว่าวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงเล่นเกมกับกูไหมครั้งสุดท้ายอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตมึง
เกมอะไรเกม มันก็พูดกันไป
มาเล่นซ่อนแอบกับกูถ้าแพ้ตัดเพื่อนจบปะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นซ่อนแอบถ้าเกิดมึงหา
ใจเย็นใจเย็น
กูไม่เจอกูจะหายไปจากชีวิตมึงเลยมึงจะไม่เห็นกูอีกถ้ามึงหากูเจอกูก็จะแบบเป็นเหมือนเดิมแต่มึงต้องห้ามมึนโอเคไหม
เอ้ยอันนั้นก็เกินไป
มึงตกลงไหมถ้าเกิดไม่ตกลงกูก็จะหายตั้งแต่ตอน
เบาเบาเบา
ก็ได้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 เอา
นี้เลย
เฟรนคราฟ Official
โอเคทุกคนไอ้เหี้ยไอ้คลิปแม่งมึนไปว่ะทุกคนผมแบบอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ได้อัดกลับมานะถ้าเกิดปัญหาผมไม่เจออะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผม กูไม่อยากเปิดคลิปเลยอะกูไม่อยากอัดคลิปนี้ด้วยซ้ำว่ะเอาจริงอะ แบบงุนหงิดไปหมดอะอันนี้มึงเริ่มเลยดีกว่ามึงตั้งนาฬิกาจับเวลา60
โอ้ก็ใจเย็น
วินาทีก็ได้อะ60 วินาทีถ้ากติกาก็คือ
อ่าได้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 
ถ้ามึงหากูเจอกูจะเป็นแบบเหมือนเดิมเลยกูจะเป็นคุยกับมึงเหมือนเดิมถ้ามึงหากูไม่เจอกูก็จะหายไปเลยตลอดกาลจบปะแล้วคนดูก็จะไม่เห็นมึงในคลิปอีกต่อไป
เออโอเคโอเค
จบปะ
เออโอเคโอเค
โอเคการจะแปลงร่างมันอะไรนะมาแกล้งอะไรซันจิโร่ไอซันอิสึอะไรมันโอ้ยอ่ะมึงตั้งนาฬิกาเลยดีกว่าวะ60 วินาทีอ่ะ
เอสื่อเออ เออกูตั้งแล้วเนี่ยกูตั้งเสร็จแล้วเนี่ย
ตั้งเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวมารวมกันก่อนแป๊บนึงนะ
เออ
ชึบชึบ TPA อ่ะมึงจับเวลาเลยเดี๋ยวกู
เออ
แบบทั้งโลกนะแอบทั้งโลกจบปะ
อ่าได้แล้วกูกดละกูกดละ
ได้โอเค3 2 1โอเคมึง
นี่ฮะ
ชึบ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 โอ้โห กูแบบอ๋อแต่มันก็มึนไปจริงว่ะเอาจริงอะแบบ ขวาที่แอบก่อนกูจะแบบแอบให้มันมิดๆเลยให้มึงหากูไม่เจออะ จะได้ไปจากมึงสักทีว่ะแม่ง
เฮ้ย ยังไงก็เจอไอ้เหี้ย
กูเล่นเลยมึงไม่เจอกูชัวร์
พูด
กูจะได้แบบ
เจอ
โอ้กูจะได้หายไปสักทีว่ะแบบกูเบื่อแล้วเบื่อโลกไปเนี้ย เบื่อที่ต้องมาแบบต้องมารำคาญอะแบบโย่อะ
เออเบื่อ
แม่งเอ้ย
โอ้
กี่วิละมึงนับกี่นาทีละ
เออ25 นาทีเนี่ยไอ้นี่
25 นาทีเหรอ
25 วิ25วิ 25 วิ
25โอ้โหมึงนี่มันช้าจริงๆนะมึงก็ให้มึงเริ่มเลยอะแค่นี้มึงก็หากูไม่เจอละ
อ่า เออ
เออ ถ้ามึงหากูไม่เจอก็คือตาย
แล้ว กูไป ทิศไหน
ไม่รู้ไม่บอกมึงหาเอาเองจบปะ
ทิศไหน เอ้าโอ้ดูมึงพูดดูมึงพูดแล้วกูจะหามึงยังไงเจอมึงบ้าเปล่า
โอ้โห ก็กูไม่อยากให้มึงหากูเจอไงจบปะจะได้แบบไปสักทีวะ
ไอ้ ไอ้เหี้ย
เอามึงด่ากูเพื่อแล้วมึงด่ากูเพื่อ
นี่ก็เกินไปมึง ไม่กูด่าตัวเกมไอ้เหี้ย
แล้วตัวเกมมันทำอะไรให้มึงวะ
ตัวเกมมันเสกตัวอะไรไม่รู้ไงมึงเออ
สงสัยกูเผลอลงอะไรไม่รู้อะมอดที่กูจะอัดกับมึงอะวันนี้จะไม่ได้อัดแล้ว
เออจริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วกูจะหามึงยังไงเนี่ย
ไม่รู้มึงก็หากูเองตั้งเวลาหา
แล้วมึงดูดิกูตายเอาเนี่ยกูตายเนี่ย
อ่ะกูให้มึงจับเวลาหา15นาทีแค่นั้นพอตั้งจับเวลาเลยอ่ะ15 นาที
โอ้ยไม่ถึง15หรอกไอ้เหี้ย
ถ้ามึงหากูเจอก็ได้ไปถ้าไม่ได้ก็กูก็จะหายไปเลยกูจะไม่ปิดคลิปละกูอยู่กูก็ไปเลยอ่ะ
โอ้มันก็เกินไป ไอ้เหี้ย
เออ จบปะ แม่ง ชึบโห
โอ้มันก็อยู่ใต้อุโมงค์นี้เนี่ย
กูเห็นมึงด้วยตอนนี้คือกูเห็นมึงด้วยจบปะ กูเห็นมึงด้วยตอนเนี้ย
ไหนลงหามึงแล้วเนี่ย
มึงหากูเจอมึงต้องฆ่ากูให้เจอนะอารมณ์เหมือน speedrun อ่ะโอเคไหม
ฮะเนี่ยเอ๊ะตอนแรกเห็นพูดว่าฆ่านี่มึงบ้าเปล่า
เออมึงต้องฆ่ากูให้ได้ด้วย
อะไรเนี่ยมึงอยู่ดีว่าเพิ่งเพิ่มกฎอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้เพิ่มกฎน้องเอ๊บ มาดิ ตอนนี้กูเห็นมึงแล้วด้วย
มึงอยู่ไหนวะเห็น
จบปะ กูอยู่ข้างบนหัวมึงกูใบให้ ไม่ได้ใบหรอกอันนี้คือเรียกบอกเลยนี่
นี่ กูเจอนี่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 
มึงฆ่ากูให้ได้ละกันแค่นั้นแหละเอ๊บเอ๊บเอ๊บ
แล้วกูจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
ไม่รู้กูไม่บอกด้วย
อาหารก็ไม่มีไอ้สัส
อ่ะกูสงสารอ่ะกูเห็นว่ามึงแบบ ยังหากูไม่เจอนะกูให้อาหารไปว่ะ เดี๋ยวคนดูแม่งจะหาว่าแบบอันนี้ไงอ่ะมึงเอาอาหารตรงนี้
ไหนไหนไหน
กูให้มึงตรงนี้พออ่ะเดี๋ยวกูบินขึ้นไปหามึงก็ได้อ่ะ
เอ้า
เชิบอ่ะมึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูให้ได้ดิสัตว์มาดิมาดิ
เฮ้ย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 เกินไปเกินไป เฮ้ยเฮ้ยกูนึกว่าอมตะ
เอ้ยมึงเอาดาบจากไหนอ่ะมาดิก็มาดิกูไม่ได้เอามาตานะ โอแค่นี้มึงก็สู้กูไม่ไหวหรอกจบปะ
ดาบกูเก็บได้ไอ้เหี้ย
เก็บได้เหรอ
เฮ้ยหายเลยอยู่ดีหายอ่ะ
ฝนแม่งจะตกว่ะ กูไม่ได้หายนะจบปะ มึงอ่ะแค่มองไม่เห็นกู
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อขี้โม้ไอ้เหี้ยมึง
อย่าว่ะมึงยังจะมาเถียงกูอีกเหรอฮะจะทะเลาะกันอยู่แหละมึงแค่ให้แบบให้มันเรื่องเดียวไม่พอ
อ๋อ อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษโอ้
เออไอ้เหี้ยเรื่องเดียวไม่พอว่างั้นเถอะ
เอาก็มึงอยู่ไหนไม่รู้ก็ไม่หายพูดตามความจริงเนี่ยเฮ้ย
แม่ง เนี่ย
อยู่ไหนวะ
กูไม่บอกด้วยตอนเนี้ยอันกูบอกให้กูอยู่บนหัวมึงกูยิงธนูไปให้ นี่ ตามเสียงธนูมาแล้วกันนี่
โอ้มึงบินได้มึงโกงอ่ะ
กูไม่ได้บิน กูบินแค่ตอนให้อาหารมึงเออ
แน่ใจเหรอ
กูบินแค่ตอนให้อาหารมึงเท่านั้นเนี่ย เอ๊บ
โอ้
นี่ไงถ้ามึงตายก็คือแบบมึงต้องหากูยาวจัดอะ
ไอ้ยี่กูเกือบตาย
ได้ไงแล้วกูยิงแม่นได้ไงจบปะ
โอ้ไอ้คิดนี่ล็อกเป้า
ไม่ได้ล็อกเป้านะแล้วกูยิงแม่นด้วยอ่ะจบปะแค่นั้นแหละ อ่ะกูสงสารมึงว่ะให้มันเดือดเดือดหน่อยแล้วกันนะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
กี่นาทีละกี่นาทีละ
ฮะ
กี่นาทีละ
กี่นาทีเหรอ10 นาทีได้เลย10 นาที
มาดิมาดิ
มาดีมาดี
มาดิมาดิ
มาดีมาดี
มาดิ
มาดี
กูยังไม่ตายจบปะเมื่อกี้กูใช้โทเทม
เอ้าไอ้เหี้ย
มันเป็น mod totem มันเป็น mod totem แล้วมันมาเกิดไหนไม่รู้ตอนเนี้ยคือแบบ
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มอสไอ้สัตว์มันอยู่กับ1.8อยู่18อยู่แล้ว
เอานั่นแหละมันคือ mod totem ไงถ้าเกิดกูตายปุ๊บมันเหมือนแบบกูไม่ต้องถือโทเทมอ่ะ
เออเออเออ
ชึบชึบมาดิ กูให้มึงหากูเลย
ไอ้เหี้ย
อึ๊บ ถ้ามึงฆ่ากูได้อีกรอบนึงกูน่าจะตายนะไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ยังไม่เห็นจะตกลงเลย ไม่เห็นตกลงเลยว่าจะใส่โทเทม
ชึบ ไม่ได้ใส่โทเทมกูไม่ได้ใส่ไงมันเป็น
โทเทม
mod ไงน้อง
โอ้มอสที่อะไรเนี่ยโอ้
ยังจะมาทะเลาะกับกูเรื่องนี้ก่อน
ไม่กูก็ไม่รู้ไง
นี่ไงจบปะ เดี๋ยวโทเทมกูก็หมดละเนี่ยโทเทมกูเหลือไม่กี่อันเองมึงก็มาเอากูดิจบปะกูยืนเฉยๆเอาเลยอ่ะ
เฮ้ย
โง่อ่ะกูสงสารมึงอ่ะอ่ะกูให้มึงอีกอ่ะให้มึงอีกทีป่ะ
เอา เกินไป เอ้ยมึงก็โอ้โห
เนี่ยมึงดาบ netherite เลยนะมึงสู้กูไม่ไหวเหรออ่ะกูถอดเกราะแล้วอ่ะกูถอดเกราะด้วย
มันยัง netherite มันไม่มีอะไรไง netherite เฉยๆอ่ะ
กูถอดเกราะด้วยนี่ไงจบปะ
โอ้มึงมีเป็นล้านอันละมั้งไอ้เนี่ย
ไม่มี กูมีไม่หมดมันเป็น mod totem ไงดวงกูดีไงว่าโทเทมมันสุ่มมาเยอะไง
มีสุ่มเนี่ยเหรอเฮ้ย
มันสุ่มมาเยอะ
เฮ้ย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 อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเฮ้ย
เหลือกี่นาทีละเหลือกี่นาทีละ
เฮ้ยจะตายจะตาย เฮ้ยเหลืออยู่ห้าอยู่ห้า
5เองเหรอมึงก็จะเลิกเป็นเพื่อนกูสักทีแล้วดิตอนเนี้ยจบปะ
โอ้กูเฮ้ยเพื่อนจ๋าเขาไม่ยากเขาจากความว่าลำบาก
มึงก็ฆ่ากูให้ได้จบปะมึงก็ฆ่ากูให้ได้แค่นั้นแหละ
ยากลำบากเพื่อน โอ้แค่กูมึนเฉยๆเองนะเพื่อน
ไม่เอากูไม่ชอบคนมึนนะแบบโอ้โหมันแบบกำลังจริงจังแล้วมันแบบหมดอารมณ์อ่ะจบปะ
โอ
มันก็น่าจะรู้ว่ะแม่งชึบชึบ
้เพื่อน
โอ้ มาดิมาดิ มาดิก็มาดิ
มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเหลือ2 นาทีเฮ้ย
2 นาทีเหรอ อ่ะกูให้มึงอีกว่ะ เดี๋ยวกูเอาโทเทมออกให้รอแป๊บ เดี๋ยวมึงฆ่ากูดิอ้าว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 เอาดิเอาดิมึงฆ่ากูจบปะอ่ะกูเหลือโทเทม3 มาแล้วกูเหลือโทเทม3อันมาดิ
เอาใจเย็นใจ
ก็มาดิครับ เหลือ 2
แน่เหลือสองละเหลือสองละ เฮ้ยเฮ้ยดูดูนะดูนะไอ้เหี้ย
กี่นาทีละ
เหลือ1 นาทีครึ่ง
มาไม่รอดกูหรอก ถ้ากูเอามีดฟันมึงตายมึงต้องแบบสะบัดดาวอ่ะ
เฮ้ยมันก็เกินไป
เนี่ยกูแกล้งทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอปเปิลตกให้อ่ะอ่ะอ่ะโอ้สงสารเด็กน้อยอ่ะเนี่ยสงสารเด็กน้อยนะ ชึบมาดิ นี่ไง อืม เออเออ
เหลืออันหนึ่งแล้วอือ
กี่นาทีแล้วเหลือกี่นาทีมาดิโดนกูไง
จะ30 วิไอ้เหี้ยไอ้สัสดิ
30 วิเจอกูไงจบปะเฮ้ยกูเหลืออันนึงเพื่อนบับนี่ไงไปละ
เฮ้ย
จากนี้กูจะไม่เรียกมึงเพื่อนอีก
เฮ้ยมันก็เกินไป
นี่ไง
เอาหมดเวลาเฮ้ยโอ้มึงก็เกิน
เรียบร้อย บ๊ายบายกูขอแค่มึงลาก่อน
โอ้มันไม่แฟร์ไอ้เหี้ย
จบปะ
มันไม่แฟร์เกมมัน no fair ไอ้ เหี้ยโอ้
No fair มันกูให้โอกาสมึงอีกรอบหนึ่งมึงเอาไหมมึง PVP กับกูถ้ามึงชนะกูมึงเอาไปเลย
โอ้ใครมันจะไปชนะโอ
ของเหมือนกันด้วยเอาของเหมือนกันมามึงมามึง
้
TP มาหากู
โอ้มึงก็รู้กูไม่เก่งเวอร์ชันนี้อยู่แล้วอ่ะโอ้
ไม่ มันต้องได้หมดอะ มึง TP มาวะ ถ้ามึงแพ้กูก็คือแบบสุดยอดอะ
ทีวีไปแล้วเนี่ย
อ่ะ
เออ
มึงเอาไป
อ่ะ
ชึบแล้วก็เอาชุดเกราะไปอ่ะ
เอามาเอามาเอามา
ของอันนี้คือของเหมือนกันนะแอปเปิลทองเดี๋ยวกูแบ่งแอปเปิลทองให้แป๊บนึงนะ คนละ 31อ่ะ
เออ
ใส่ชุด netherite โอเค3
อ่ะ
2 1 no totem
โอเค เนี่ยมึงก็โหดเกิน โอ้ดูมึงดิ
จบปะจบปะจบปะ จบปะใครมันเบอร์หนึ่งอ่ะจบปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
โอ้
กูขอให้มึงทำใจลาก่อนวะ
เนี่ยกูไม่ถนัดเนี่ย โอ้ก็ได้วะไอ้เหี้ยโอ้
กูคงไม่ได้อัดคลิปมึงอีกแล้วล่ะ
โอ้เพื่อน โอ้มึงเกินไว้ไอ้เหี้ย
เออกูเอาจริงด้วยรอบเนี้ย คนดูไม่ต้องมาพิมพ์นะแบบ อย่าอะไรกันเนี้ยคนดูไม่ต้องมาพิมพ์เลย ไม่ต้องดราม่าใส่ช่องแชทด้วย ผมเอาจริงด้วยคนก็จะไม่เห็นในคลิปอีกแล้วในคลิปผมอะ
โอ้เพื่อน
แม่ง กูเฮียกูไปดีกว่าโอ้ยแม่ง
เฟรนคราฟ Official
เฮ้ยทุกคนผมได้ยินข่าวว่าไอ้คิมมันร้องไห้ให้ไอ้บอสฟังว่ะเดี๋ยวผมลองแอบเข้าไปในดิสมาก่อนดีกว่าทุกคนเฮ้ยเนี่ยกดเข้าไปเลยแล้วกัน
ไอ้บอส
เป็นไรอ่ะ
บอส โอ้ยฟิลอยู่ดีมาตัดพี่เพื่อนเลย โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันก็เกินไปเปล่าพี่ อะไรอ่ะมันอะไรเนี่ยพี่เป็นอะไรเนี่ยมันคือพี่แพ้มันเหรอหรืออะไร
เออไม่ใช่ดิก็พี่ บอสก็รู้ว่าพี่ไม่เก่งพีพีอยู่แล้วอ่ะ
เออเนาะมันก็เอาแบบข้อที่มันถนัดมานี่เนาะ
ไม่
มัน
มึงฟังกูก่อนเข้ามาฟังสักพักแล้ว
เอาอ่ะ
แม่ง
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อันแรกก็คือมันแพ้ซ่อนแอบกูเว้ย ไม่ได้เกี่ยวกับ PVP เลยแล้วกู PVP ก็คือกูให้โอกาสมัน PVP กับกูไง แต่มันแพ้ซ่อนแอบกูก็คือประเด็นหนึ่งละอันนั้นอะไม่เกี่ยวกับที่กูถนัด แล้วมันก็ต้องรับความจริงเพราะกูบอกไปแล้วด้วย
ไม่แต่มันเกินไปเปล่ามันก็ไม่ควรขนาดนั้นแม่รู้จักกันมานานนะเว้ย
ไม่หรอก ไม่แบบ อารมณ์เสียได้ไงแบบอารมณ์เสียไม่ได้จริง ในอนาคตมันก็ไม่มีอีกว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ผมใหญ่มากเลยน้องบอส
ใจเย็น
กูก็บอกไปแล้วไอ้เหี้ย มันไม่รู้อะ
ฟิล์มมันก็ไอ้นี่ป้า
ไม่รู้แต่กูก็บอกมาแล้วอะกูว่าสั่นกับมันตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว เออ
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรพี่ไม่มีฟิล์มแต่ก็มีผมอยู่
ไม่หรอกกูจะแบบไม่รู้กูจะเผื่อกูอาจจะไม่อยู่ดิดทุกคนเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะกูแบบไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ
ไม่ไหวมึง ขอให้มึงไปเจอคนอื่นเลยไอ้คิน กูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เพราะกูทำกินแกล้ง